โอเคพี่ภาคสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค
ครับ
ก็
มีสองรอบวันนี้วันหนึ่งแล้วก็อีกวันเป็นวันที่หนึ่ง
อ๋อ
นะครับอ่าพอดีลูกค้ามีส่วนหนึ่งที่ยังทำงานอยู่ นะครับก็คือส่วนนี้ที่เขาเบรกได้ก็คือมาอบรมก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยววันที่หนึ่งก็จะมาอีกชุดหนึ่งที่ยังตกค้างอยู่
อ๋อ
นะฮะครับเนื่องจากลูกค้าเจ้านี้เนี่ย เดิมทีเนี่ยซ่อมรถกับเราก่อนแล้วหลังจากนั้นก็มาซื้อรถกับเรา
ครับ
นะฮะก็ทำให้เรากันพัฒนาต่อยอดกันไปได้เรื่อยๆนะครับ
อ๋อ
นะฮะก็สนิทสนมซ่อมกันมานานแล้วซ่อมมากันมาเนี่ย แปดปีแล้ว นะครับนะฮะ
หมายถึงลูกค้าทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
เฉพาะกลุ่มนี้ฮะซ่อมมากับเราแปดใช่แปดปีแล้วนะครับ
เฉพาะกลุ่มนี้อ๋อ อ๋อก็เลยแบบมีการ
ตั้งตั้งแต่ตั้งแต่ซ่อมรถจนขยับมาเป็นจากลูกค้าใช้บริการซ่อมบำรุงจนหันกลับมาเป็นลูกค้าฝ่ายขายแล้วก็คือซื้อรถกับเราตอนนี้เท่ากับว่าเราก็ทั้งขายรถแล้วก็ซ่อมรถแล้วก็ดูแลรถลูกค้ารวมถึงการอบรมขับขี่ให้กับคนขับไปด้วย
อ๋อ
นะฮะทำครบเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการพักเบรกครับ
อืมวันนี้วันนี้เราอบรมเรื่องอะไรบ้างครับ
หลักๆเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของการตรวจเช็ครถนะครับในระบบของ B-Wagon ครับ
อืม
คือการเช็ครถเนี่ยลูกค้าเนี่ยบางครั้งบางคนเนี่ยการเช็คแต่ละคนไม่เหมือนกันครับแล้วเราก็เลยรวมมานะครับให้มันมี step มีขั้นตอนการเช็คที่
ตามรูปอย่างนี้ป่ะครับ
ใช่ครับอ่านะครับ
เดี๋ยวขอโอกาสอ่าพี่พูดไปเลย
นะครับก็คือ เช็คตามขั้นตอนนะครับมันจะมีขั้นตอนของการตรวจเช็คเนี่ยทำให้รูปแบบของการตรวจเช็คเนี่ยมันเป็นไปในทางเดียวกันนะครับอ่า
แล้วบีวากอนคืออะไรอ่าถามก่อน
B Wagon เนี่ยนะครับจากคำย่อของมันเนี่ยแปลตรงตัวเลยนะครับ B Wagon ก็คือบอยแบนด์นะครับ B Wagon อ๋อเป็นบอยแบนด์อ้าวโอเคผมไม่ค่อยทันครับผมไม่ค่อยทันนะครับ B Wagon มันมันไม่ใช่บอยแบนด์นะครับมันเป็นคำย่อนะครับก็คือการนำรถให้รถครับ
กองไดเออร์ที่ที่ว่าที่พี่บอกเมื่อกี้นะ
ครับ
มันเป็นอ่าน้ำมันเครื่องออกมานี่มันสาเหตุเพราะว่าอะไร
ครับผม
เครื่องออกดำ
น้ำมันเครื่องออกมาจากตัวรถเนี่ยนะครับ มันกวาดน้ำมันได้ไม่หมดครับมันก็เลยมีลมน้ำมันบางส่วนเนี่ยปนมากับลม
คาใจมันหาย
อ๋อไม่ครับถ้ามันเป็นไม่เยอะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับครับ
อ่าเราต่อที่บีวากอน
อ่าครับผม ครับ
ครับ
ก็นะครับอย่างที่ผมบอกมันเป็นขั้นตอนการตรวจเช็คเพื่อนะครับให้มันเป็นในรูปแบบเดียวกันเนี่ยให้เราเช็ครถง่ายนะครับก่อนการใช้งาน B Wagon ก็ B ก็ส่วนของการเช็คเบรกนะครับอ่าแล้วก็ A นะครับอ่ามันเป็นคำย่อพวกลมพวกน้ำมันต่างๆของเหลวต่างๆพวกนี้เองนะครับแค่นั้นเองครับเป็นขั้นตอนหรือวิธีการในการตรวจเช็ครถเท่านั้นเอง
อยากขอความรู้สึกกับงานวันนี้หน่อยครับผมสำหรับ
โอเคครับโอโอเคมากครับ
นะ อ๋อได้ได้ความรู้อะไรบ้างเอ่ยวันนี้
จะได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ
อ๋อได้ได้โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับกับงานวันนี้
ได้ความรู้เยอะแยะเลยครับ
งานวัน อืม
ถึงว่าขับรถตลอดแต่เราก็ต้องมีความรู้เพิ่มเติมอีก
อ๋อทั้งเรื่องการดูแลรถแล้วก็หลายๆอย่างใช่ไหม
ใช่ ใช่
อืมโอเคได้ขอบคุณมากครับ
ครับ
ช่วงบ่ายไม่มีแล้วครับของเราก็จบแค่ช่วงเช้านี่แหละครับเพราะว่าของเรามันคอร์สสามชั่วโมงครับ ครับผม
อ๋อแล้วบีวาก็ผมยังไม่จบเลย
อ๋อได้ครับก็เดี๋ยวลอง B Wagon เราไปดูกันดูครับว่า B Wagon มันเป็นยังไงบ้างนะครับได้เดี๋ยวผมอธิบายให้นะครับได้ครับแต่ว่าครับยาวครับมันยาวแน่ครับอ่า
<laughs> ยาวไหมอ่ะ อ๋ออันนี้คือยกไปคลิปหน้าเลยใช่ไหมครับ
ได้ครับขอเป็นคลิปหน้าดีกว่าครับนะครับ
อ๋อถ้าถ้าคลิปนี้ได้ครึ่งชั่วโมงไม่น่าจบ
ไม่น่าจบครับ <laughs> ต้องต้องคุยกันนานนะครับ
<laughs> แต่ ลูกค้าแล้วก็หลายๆคนก็ได้ความรู้ที่เอาไปปรับใช้กับการ
อืมครับ อ๋อครับ
ขับรถบรรทุกถูกไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าบางทีหัวหน้างานหรือผู้ประกอบการเนี่ยครับก็อยากให้มีการตรวจเช็ครถโดยมีระบบอย่างเงี้ยครับ B Wagon มันก็ดีครับมันเป็น concept ง่ายๆนะครับ
อ๋อ
แต่ว่ามันครอบคลุมการใช้งานของตัวรถด้วยนะครับในการตรวจเช็คนะครับ
อ๋ออ่าโอเคขอบคุณมากครับพี่ป้า
ครับผมครับยินดีครับครับผมครับ
ครับแล้วอย่าลืมบีวากอนพี่บีวากอนเขาวหน้า
ได้ครับเจอกันคราวหน้าครับ B Wagon ครับ
โอเคครับ
ครับผมครับ
ตกลงบีวากอนนี่เป็นบอยแบนด์ป่ะ
บอยแบนด์ครับบอยแบนด์ครับอ่ามีทุกแบรนด์ครับ
<laughs> ไม่ได้โอเคขอบคุณ
<laughs> ทุกแบรนด์ใช้ได้หมดครับเป็นบอยแบนด์ครับ
ได้ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ